เนี่ยถ้าบักเก็บแยกนะครับมันคบกันนะครับ ดูดูดู โอ้โหเห็นจะอีนี่ ดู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  กัดจริงจังมากเลยนะครับเนี่ยถ้ามันคบกันนี่คือเละครับ อันนี้เป็นโพรงมันนะครับ มันทำประมาณนิ้วก้อยเนี่ย เนี่ยตัวมันอยู่เนี่ย นี่ ครับมาดูตรงนี้ครับ ครับ สองตัวอยู่กู้กันเลยนะครับนี่ นี่ โอ้โห นี่มีนะ ถอนหญ้ามาได้ก็เจอนะครับ โอ้นี่นี่สองตัว โหใหญ่ๆเลย อ่ะครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาได้ปลามาเซาะป่านะครับแต่ผมจะปลามาหาแมงชนิดหนึ่งนะครับแมงอันนี้นะครับมันเป็นแมงที่ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะ ห้องวันลำเลยนะครับล้ำกว่า ถ้าใช้คำว่าล้ำกว่าอย่างนี้คือ ล้ำกว่ารถด่วนล้ำกว่าจิกกุงคือมันล้ำกว่าหลายๆแมงที่ผมเคยกินครับเดี๋ยวผมปลามาเซาะครับมันจะอยู่ในดินนะครับ มันเป็นหน้าตาเป็นจะไรเดี๋ยวมาพอกันครับ มันจะอยู่ตาม ในดินนี่นะครับมาลองขุดก่อนครับ จะเจอแบบเจอ หาตัวแบบง่ายนะครับ นี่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 มาดูดูดู นะครับ อันนี้ถือว่าตัวน้อยอยู่นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับตัวที่ผมเสาหาวันนี้นี่ ผมบอกเลยครับโคตรล้ำอะแมงอันเนี้ย คือมันเป็น ตัวดักแด้ของตะขาบน้ำนะครับ โคตรอร่อยครับ ผมเก็บใส่กล่องก่อน เอากล่องมาเมื่อกี้ผมได้มาแล้วตัวหนึ่ง มันต้องใส่แยกนะครับ เพราะว่าทุกคนพอนี่นะครับ มันมีปากมันมีเขี้ยวเลยนะครับนี่เนี่ย มันครบนะครับเพราะฉะนั้นมันถ้าใส่ตัวกันนี่มันจะครบกันนะครับผมก็เลย เอากล่องมาใส่แยกจะอีนะครับ ช่องละตัวเลยครับนี่ผมได้มาแล้วหนึ่งตัวนี่ นี่ครับได้สองตัวละตัวนี้ใหญ่กว่านะครับตัวแรกนี่ตัวที่สอง โอเคหาต่อครับ เก็บก่อน มา หาต่อครับหายากนะครับผมบอกเลย หาโคตรยาก ขนาดคนในพื้นที่เขายัง ไม่รู้เลยครับ ว่ามันมีตัวอันนี้อยู่เพราะปกติคนในพื้นที่นี่ เขาจะหาแบบ ในน้ำนะครับ ไม่เจอ โอ้นี่ <laughs> กระเด็นออกมาเลยโอเคนี่ครับ เจอเรื่อยๆนะครับถ้าเจอแล้วมันคือเจอเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ตัวอ่อนตะขาบน้ำนะครับเอ้ยไม่ใช่ตัวอ่อนผู้พิษดักแด้ตะขาบน้ำนะครับ เก็บครับ แม้ว่าตรงนี้มันสูงไป อ๋อนี่ เฮ้ยไอตัวนี้เกือบไปนั้นแล้วอะ ปีกเริ่มดำแล้วอะตัวเนี้ย ปีกเริ่มดำนะครับตัวนี้ โอเค ครับ เพิ่งได้4ตัว ไอหนึ่งกองเนี่ยมีทั้งหมด58ตัวนะครับ ถ้าได้ครบเต็มแพ็คนี่คือ58ตัวนะครับ58หรือ56วะจำไม่ได้56มั้ง ตัวไม่ค่อยใหญ่นะ เฮ้ยอันนี้แมงกะชอน <laughs> แมงจอนนะครับ อันนี้ถ้าเทียบกับไอตัวตะกี้นี่คือแมงจอนนี่บัลลัมเลยนะครับ ไอตัวที่ยิ่งล้ำกว่าครับมันครับ เก็บครับจุดประสงค์เราเฮ้ยเห็นไหม แวบๆคิดไปเอง รูมันเฉยๆ นี่ ครับโอ้ตัวนี้ใหญ่ โอ้ตัวนี้โคตรใหญ่ บอกเลยครับโคตรล้ำครับ โอเคยังหนึ่งตัวครับ เก็บแยกนะครับมันคบกันนะครับพอฟัน พอเคี่ยวมัน เนี่ยถ้าบักเก็บแยกนะครับมันคบกันนะครับ ดู โอ้โหเห็นแต่อีนี่ ดู การจริงจังมากเลยนะครับเนี่ยถ้ามันคบกันนี่คือเละครับ เพราะนั้นต้องใส่แยกครับ กองนี้ถูกสร้างมาเพื่อเก็บแมงนี่โดยเฉพาะเลย โอเค หายากจริงๆ เว้ยนี่เห็นแล้ว นี่โอ้โหนี่ครับ จะว่าหายากแต่ก็หาเจอเรื่อยๆนะครับ โหโคตรเด็ดครับโคตรเด็ดของมันแรงเลย นี่ โอเค จืด โอ้สองตัว สองตัวนะครับ โอ้โห สองตัวติด โอเค เจอเรื่อยๆนะ นี่โอ้โห เจออีกแล้ว สุดยอดครับโคตรอร่อย แบบมันอะรสชาติคือมันอะ เหมือนคล้ายๆรสด่วนนะครับรสชาติมันจะคล้ายๆรสด่วนอะแต่ว่า มันแบบมีกลิ่นของมันแรงอะ โคตรเด็ดครับแล้วดูหมายนะครับดูสถานที่อยู่ใกล้ๆน้ำนะครับเห็นไหม มันเป็นปลาหญ้าข้างน้ำนี่นะครับ มันจะขึ้นมา เหมือนมันจะขึ้นมาเพื่อเป็นดักแด้ครับ โอเค เราลองขุดต่อ โอ้นี่ เจอก็เจอเรื่อยๆครับ โคตรเด็ดครับโคตรเด็ด อยู่ก็อยู่มันจะลึกนะครับ ไอ้ตรงนี้นี่นะโอ้นี่ไงนี่ครับ เดี๋ยวนี้ครับนี่ โอเค เป็นหนึ่งตัวครับ เก็บ ของหายากแห่งลุ่มน้ำ แม่น้ำสายอื่นก็มีนะครับแต่ว่าปกตินี่ ชาวบ้านเขาไม่ได้หาแบบผมนะ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจมาหาหรอกตอนแรกอะผมมาขุดไส้เดือนเฉยๆครับ ขึ้นข้างบนหน่อย เป็นหญ้าเลยกับมือ โอ้ย สูงเกินไปแล้วนี่โอ้เละ เละเลย <laughs> ใช้ไม่ได้ละ โอ้นี่ เจอเรื่อยๆครับน้อยพองใหญ่พองครับ คะไซส์กันไปครับ สูงไปน่าจะไม่มี ตรงนี้สูงเกิน โอเค ตรงนี้ไม่มีมั้ง โอ้ นี่ไง นี่ครับโพรงมัน นี่ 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 อันนี้เป็นโพรงมันนะครับ มันทำประมาณนิ้วก้อยเนี่ย เนี่ย ตัวมันอยู่เนี่ย โอเค นี่ครับ ดักแด้ตะขาบน้ำ ของโคตรเด็ด ใส่รวมก็ไม่ได้ ต้องใส่แยก ที่จริงเนี่ย ไอ้แผงอันเนี้ย ไอ้กระปุกอันเนี้ย ผมกะว่า ผมจะเอามาใส่ด้วงนะครับ เพราะว่าด้วงถ้าใส่รวมกันเนี่ยมันจะขบกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอามา จุดประสงค์แรกคือผมมาใส่ด้วง แต่ว่าอันเนี้ยผมมาใส่ตะขาบน้ำก่อน เพราะว่ามันกรณีเดียวกันเลยครับ คือถ้าใส่ด้วยกันมันจะขบกันครับ พอขบกันนี่มันจะเละครับ นี่ ขุดปุ๊บเจอปั๊บ เจอเรื่อยๆ แบบนี้ก็ โอ้โห หวานเจี๊ยบ เอา หมดแล้วมั้งตัวนี้ โอ้โห เจออีก ไม่เจอตรงพื้นที่โล่งๆเลยเนาะ ไม่เจอ โอ้มีเว้ย นี่ครับ ได้เรื่อยๆครับ ถือว่าคุ้มนะครับ บอกเลยว่าโคตรเด็ด คนที่ชอบกินแมลงนะครับ ผมบอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ย เป็นหนึ่งในแมลงที่ควรที่จะได้ลองกินนะครับ นี่ ตะขาบน้ำ แต่เป็นช่วงในช่วงดักแด้นะครับ หนึ่งในแมลงที่ควรได้ลองนะครับ โอ้ยสองตัว โอ้ตรงนี้เยอะ โอ้สองตัวครับ สองตัวติดเลยครับ เยอะเยอะเยอะ นี่ เจออีกแล้ว ไม่ต้องรีบเก็บครับ มันหนีไปไหนมาได้ครับ ตัวนี้ก็น้อยไปหน่อย โอ้เยอะครับเยอะเยอะ นี่ ครับมาดูตรงนี้ครับ ครับสองตัวอยู่คู่กันเลยนะครับนี่ นี่ โอ้โห นี่มีเห็นไหม ถอนหญ้ามาได้ก็เจอนะครับ โอ้นี่สองตัว โหใหญ่ๆเลย อันนี้คือตัวตะขาบน้ำนะครับก่อนที่จะเป็นดักแด้นะครับนี่ ครับ ไม่เจออีก จังหวะ นรกมาก <laughs> เฮ้ย เกิน 7 วิ ไม่เจอ <laughs> อ่ะ นี่ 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 อ๋อ โอ้ ตัวใหญ่เลย ถ่ายก่อนขุดละ เฮ้ย เต็มสองกระปุกอย่างรวดเร็วอะ นานซะด้วย เอ้า ไม่ดับเฉย อ่ะ นี่ครับ เต็มสองแพ็คแล้วนะครับ กำเดียวเองครับ ที่จริงนี่หาอย่างม่วนนะครับ แต่ว่ากล้องมันมีปัญหาครับ มันตัดอัตโนมัติครับ ผมนี่ยังเซ็งเลยอะ มันน่าจะเป็นที่เมมโมรี่การ์ดครับ โอเค เดี๋ยวเอาไปทำเมนูนะครับ โห หาที่จริงหาโคตรม่วนอะ เจอทีเดียวสองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัวก็มีอะ แต่ว่ากล้องมีปัญหาครับ เซ็งเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอามาทอดนะครับ อันนี้เป็นตะขาบน้ำเวอร์ชั่นทั่วไปนะครับ นี่ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นดักแด้ นี่ ตัวเนี้ยที่อร่อยครับ ลำกว่าเวอร์ชันทั่วไปครับ เหมือนรถด่วนเลยไหมครับ แต่เป็นรถด่วนฉบับตะขาบน้ำครับ นี่ครับ เหมือนรถด่วนเลยครับ แต่ลำกว่ารถด่วนแหมนะครับ อ่ะ โอเคครับ เวลาที่รอคอยนะครับ นี่ครับ ดักแด้ ดักแด้อย่างก็ ดักแด้ตะขาบน้ำทอดนะครับ นี่ เนี่ย รสชาติมันดีนะครับ ผมรู้สึกว่า มันลำกว่ารถด่วนแหมนะครับ มันมันๆครับ รสชาติมันจะออกมันๆ ไอเนี่ย ไอตัวเนี้ย เนี่ย ผมบอกเลย ผมอยากให้ทุกคนได้ลองกิน สักครั้งหนึ่งก็ยังดี สำหรับคนที่ชอบกินแมลงทอดนะครับ เนี่ย ไอ้ดักแด้ตะขาบน้ำทอดเนี่ย โคตรเด็ดเลยครับ เพราะฉะนั้นนี่ ยี่กุ่ง คงไม่ต้องอธิบายครับ เพราะว่าทุกคนนี่เคยกินอยู่แล้วนะครับนะ ยี่กุ่งทอด ยี่กุ่งตัวนี้คือออกแล้วครับ มันจะออกสองรอบครับ ออกช่วงเนี้ยหนึ่งรอบ แล้วก็ออกช่วง ปลายฝนอีกหนึ่งรอบนะครับ มันออกสองรอบ แต่รอบตี้ออกรอบเนี้ยมันจะบ่ไข่นะครับ มันออกมาคือมันตอมไฟแต่คืนนี้นะครับ ผมก็เลยเก็บได้ประมาณ 20 ตั๋วครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปกิ๋นดักแด้ทอดก่อนนะครับ ไว้พบกั๋นใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้นี่คือโคตรเสียดายเลยครับ โกโปรมีปัญหาครับ อันนี้จังหวะตี้ได้เจอ ขุดเจอเนี่ย บางทีเนี่ยเจอสี่ตั๋วห้าตั๋วก็มีนะครับ คือขุดไปปุ๊บเจอเลยสี่ตั๋วห้าตั๋ว แล้วโกโปรดันมีปัญหาครับ โอเค ไว้พบกั๋นใหม่คลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ จี้กุ่งทอด ถ้ามีเบียร์สักขวดสักป๋องนึงนะ อันนี้ก็อร่อยอยู่ดีแหละวะ